สวัสดีครับ วันนี้นะครับก็จะพามาดูต้นตอนะครับ พันธุ์พื้นเมืองนะครับที่เกิดจากการเพาะเมล็ดนะครับ ต้นนี้นะครับก็อายุประมาณ1ปีนะครับ ทางสวนของเราก็ยังไม่ได้เสียบยอดนะครับ พันธุ์ดีเข้ามานะครับ ก็ รอปีหน้านะครับ ถึงจะทำการเปลี่ยนยอดนะครับ น้องก็โตนะครับต้นนี้สูงประมาณ2เมตรนะครับ1ปีโตได้ประมาณเกือบ2เมตรเลยนะครับ ครับแล้วก็ต้นข้างๆนะครับ อันนี้ก็จะเป็นต้นตอนะครับ ประมาณ2ปีนะครับ2ปีนี้สูงท่วมหัวเลยนะครับ น่าจะประมาณ3เมตร 3เมตรได้นะครับ ต้นใหญ่มากเลยนะครับ สังเกตนะครับ ต้นตอนะครับ จะประมาณนี้นะครับ ที่เหมาะ แก่การเสียบยอดนะครับ ส่วนระยะในการตัดนะครับ ก็จะห่างจากพื้นประมาณ50เซนนะครับ แล้วเราก็จะตัดตรงนี้ทิ้งนะครับ ตัดทิ้งเสร็จเราก็จะเอายอดพันธุ์ดีนะครับมาเสียบข้างนะครับ นี่ครับ สูงมากเลยครับ อันนี้ก็เป็นพันธุ์พื้นเมืองนะครับตอ2ปีนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามสวนของเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ